ผมสุพจน์เมื่อก่อนนี้ผมรับราชการอยู่ที่กรุงเทพครับก่อนที่จะคิดอยากทำสวนหลังจาก early ออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็นั่งหาข้อมูลว่าเราจะทำอะไรดีเพราะว่าตาเรามันก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันสู้แสงก็ไม่ค่อยได้เนาะก็เลยดูไปดูมาก็เห็นการปลูกผักทำเกษตรนี่แหละมันน่าจะพอ พอช่วยให้เราดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ก็เลยลองหาข้อมูล พอหาไปหามา ก็มาเจอนี่แหละครับสวนลุงล้านนี่แหละ ปลูกไม้ที่มีคุณภาพแต่ดูมันยากนิดนึงอ่ะก็เลย ลองศึกษาดูแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะ พอเป็นไปได้ถ้าเราจะทำมันเนาะ ก็เลยมาที่สวนนี่แหละ พอมาที่สวนนี้ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยพอเจอเจ้าของสวนเจอ <laughs> เจอคุณคมนี่ให้ข้อมูลจับไม้จับมือฝึก ตัดกิ่งตอนกิ่งมันเลยยิ่งทำให้มั่นใจ ทำให้รู้สึกว่า อยากจะกลับไปลงมือทำละสำหรับมือใหม่นะ ในความเห็นของผมเนี่ยผมอยากให้มาเลยมาที่สวนเนี่ย มาแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เราดูแต่ในหนังสือในตำราเนาะเห็นดูใน YouTube เนี่ยมันไม่ชัดเจนหรอกครับแต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยสวนสวนลุงล้านเนี่ยคุณคมเนี่ยเขาจะจับมือสอนแล้วก็ให้เราเห็นของจริงเนาะได้เห็นของจริงได้ทำกับกับมือ ผมว่า มันน่าจะทำได้ผมเองผมก็คิดว่า ในส่วนตัวตัวผมเองผมว่าผมก็จะทำได้ผมจะทำให้มันได้วันนี้ถามได้ต้นไม้ติดกับไม้กับมือไปเกินคาดเยอะแยะเลยได้ทั้งพุทราได้ทั้งน้อยนาแล้วยังมีอะไรมีอนาคตจะมีแบล็คเบอรี่ตามอีก <laughs> ได้เยอะครับวันนี้ได้เยอะมาแล้วคุ้มครับมาเถอะถ้าถ้าใครสนใจนะถ้าใครคิดอยากจะทำสวนพุทราหรือว่าอยากจะลองปลูกพุทราไว้กินเองเนี่ย ผมว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับมาแล้วได้บรรยากาศได้ได้มิตรภาพที่ดีจากคุณคุณคมด้วย